สวัสดีครับ มาผมมื้อนี้มันลาบหมูครับผมนี่ครับมื้อนี้ได้หมูมาลาบครับผมนี่ครับ ล้วนสุกแล้วครับผมเดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงกับหอมครับผมเอา ปรุงด้วยครับผม เอาใส่ข้าวคั่วกันครับ ข้าวคั่วจัก2 ช้อนครับผม นี่ครับตามด้วย พริกป่นครับผม พริกป่นกับตำเองครับผมนี่ครับพริกมัตตบานเผ็ดๆครับ เดี๋ยวใส่จะส่วนก่อนครับผมจะค่อยใส่อีก นี่ขาไปเลยครับผมพี่ชูครับ เอาใส่ลงไปเลยอุ้ย ที่หลายเดี๋ยวเราไปเลย <laughs> อ่ะ น้ำปลาครับผม เอาคนๆครับผม ลาบหมู ซื้อมาโลหนึ่งครับผม กิน2 คนครับ กินเบอร์บูเลยครับผม เขาแรงครับมื้อนี้ครับ โอ้ย แขนได้ดีครับผมเดี๋ยวซิมกันครับ จางหน่อยนึงครับผม ใส่ข้าวคั่ว2 ช้อนแขนได้ดีครับ ขาดพริกครับผม เอาสอดลงเลย ว่าขาดยังครับผมขาดผักนาวครับ เกือบลืมครับ น้ำใส่จะเครื่องด้วยครับผม เดี๋ยวตามด้วยหอมทีหลังครับผม ซิมก่อน เริ่มมีสีสันแล้วครับ เอาหอมใส่เล็กมาเลยครับ ไปกินบ่ครับผม ลาบหมูครับ มานะครับผมกินกันครับ ข้าวแลงครับผม หาผักน้ำครับผมมาหนึ่งก่อน เอาใส่จานเลยครับวันนี้ครับ จาน อ่ะ เทเลยครับผม มื้อนี้บ่มีผู้ใดซอยครับผม ผู้ซอยไปอาบน้ำครับ <laughs> ลาบหมูคือหลายแต่มันนี่กินเบิดบ่นะครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับ มาผม กินนำกันครับ สวัสดีครับ